ก็สวัสดีนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะผมทำกล่อง Power Box เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังว่าไอ้ตัวเนี้ยจากครั้งที่แล้วที่ทำเป็น Inverter ด้วย แปลงกระแสไฟฟ้าที่เป็น 220 เนี่ยเป็นแบบ Modified Sine Wave วันนี้ก็เลยจะพามาดูแล้ววิธีการทำหรือเปลี่ยนตัว Inverter เป็น กระแสไฟแบบที่เป็นกระแสไฟบ้านแบบปกตินะครับเขาเรียกว่ากระแสไฟแบบ Pure Sine Wave นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Inverter Pure Sine Wave นะครับ ผมสั่งซื้อมาใหม่ละเรียบร้อยนะครับก็คือลักษณะคลื่นไฟจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น ก็ยี่ห้อที่ผมก็ใช้ในระบบ Off Grid ปกตินะครับ Suer นะครับ รุ่น FPC 500 AL นะครับเป็นลักษณะของ Output จะเป็นลักษณะเป็น Pure Sine Wave นะครับ ซึ่ง กำลังไฟที่ใช้ได้สูงสุดนี่ก็แค่500 วัตต์นะครับซึ่งผมจริงๆใช้งานไม่ถึงอยู่แล้วเนาะเราเอาไปแคมป์ไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ย โน้ตบุ๊กพัดลมตัวเล็กๆฮาตาริหรือ อะไรเนี่ยมันไม่ถึงนะครับซึ่ง ผมมาทดสอบให้ดูเนาะว่า Pure Sine Wave กับ Modified Sine Wave ต่างกันยังไงเนาะในราคา 1,300 บาทเนาะได้โค้ดส่วนลดก็อยู่ 1,000 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูนะครับว่า Modified Sine Wave กับ Pure Sine Wave ถ้าใช้ลักษณะกับอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์เนี่ยมันจะไม่เหมาะนะครับ Modified Sine Wave เนี่ย พัดลมจะมีเสียงครางเดี๋ยวยังไงไปดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่ากระแสไฟฟ้าที่เป็นไฟ Pure Sine Wave แบบบ้านปกติจากปลั๊ก3ตราของเราปกตินะครับเมื่อเปิดกับพัดลมที่เราไว้นำไปแคมปิ้งอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะมีเสียงยังไงหรือไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยว ให้ดูจากคลื่น Pure Sine Wave จริงๆจากของบ้านก่อน เดี๋ยวผมเปิดพัดลมเสร็จแล้วนะครับ ผมเปิดแล้ว มันไม่มีเสียงของมอเตอร์นะ ก็คือไม่มีเสียงฮัมนะครับ พัดลมหยุดแล้วนะครับโอเคคราวนี้เราลองมาดูจาก Power Box นะครับผมเปิดสวิตช์ไฟแป๊บหนึ่ง Power Box ติดแล้วนะครับ ดังนั้นผมจะเปิดสวิตช์ไฟ 220 นะครับ ตัวนี้จะติดนะครับ ติดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงมอเตอร์จะเปิดไฟจากตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับเปิดสวิตช์ นี่ครับเสียงสตาร์ทมันจะมีเสียง ฮึมนะครับเสียงฮึมฮัมปะปะ นะครับ มันจะเป็นเสียงคราง ซึ่งเป็นสาเหตุให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ จะต้องเปลี่ยนในเจ้าตัวนี้นะครับ ให้เป็น ให้ผลิตกระแสไฟออกมาให้มันเป็น Pure Sine Wave ด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ใส่ไปเลยนะครับ จะยังไม่แกะ ไอตัวที่เป็น โครงอลูมิเนียมของมันนะครับ เพื่อรักษาการรับประกันนะครับ ก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่องระบายอากาศเนี่ยผมทำไว้แล้วเนาะ มันก็คิดว่าน่าจะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อของเก่า แล้วก็ใส่ของใหม่กัน หลังจากที่ ผมได้ไขเอาตัวแบตออกไปแล้วนะครับ ก็ชุดสายก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวที่เห็นที่เราเห็นเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับ Inverter ที่เป็น power แปลงไฟของระบบ 220 เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ อย่างที่บอก ทั้งไอตัวนี้ผมติดแค่กาว2หน้าไว้นะ มันกาว2หน้า 3M ก็อยู่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรื้อชุดนี้ออกก่อนนะครับ รวมไปถึงพัดลมด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะขวางทางไอ้ตัวกล่อง Inverter ตัวใหม่นะครับ ผมก็ได้รื้อแล้วก็แกะมาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับ น้ำหนักเหรอครับน้ำหนัก Pure Sine หนักกว่าชัดเจนนะครับ ถ้าดูจากข้างในเนี่ยเท่าที่ผมยังไม่ได้รื้อเนี่ย วงจรหรือแม้กระทั่งทองแดงขดลวดหรืออะไรเงี้ยครับมัดเฟสเนี่ยจะใหญ่กว่าตัว Modify ชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกนะครับน้ำหนักหนักกว่าชัดเจน โอเคก็น่าจะก็คิดว่าน่าจะประสิทธิภาพน่าจะดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่แบตบริเวณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการขั้นตอนการใส่ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ ผมก็มาต่อ ไฟบวกนะครับ inline circuit มาหาสวิตช์ บริเวณนี้เนาะ ก็คือประมาณนี้ สวิตช์ตรงนี้ผมจะเปิดไว้เลยนะครับเปิดไว้เลยเพราะว่าผมจะคว่ำไว้อย่างนี้ เมื่อไฟเข้านี่ สวิตช์มันเปิดอยู่แล้วนะ ไฟบวกมาเราเปิดสวิตช์นี้ไฟจะเข้าทันทีก็จะทำงานนะครับ Inverter จะทำงานก็จะใช้งานได้ โอเคทีนี้ ก็เหลือแค่ตัวนี้นะครับเข้าปลั๊ก แล้วก็เสียบ โดยที่จะใช้ปลั๊ก ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อลดพื้นที่เนาะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็จะประกอบกลับคืนก็จะใช้งานได้ละ ก็ สำหรับปลั๊กเจ้าตัวนี้นะครับก็เราใส่ออกเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะตัวนี้มันยังมีประกันนะครับผมจะยังไม่แกะเนาะ ผมจะใส่มันเข้าไปอย่างนี้ ทั้งชิ้นมันอย่างนี้เลย เดี๋ยวค่อยถ้าหมดประกันแล้วอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมก็จะใส่มันไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบ สวิตช์มันแบบนี้นะครับ สวิตช์ไฟ AC แล้วก็ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ สายไฟก็จะอยู่แบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยจัดสายไฟอีกทีเนาะ สายไฟคงต้องจัดอีกทีแต่ว่าตอนนี้ยังขอ ประกอบให้ติดก่อน หลังจากนั้น ก็จะเอาแบตลงนะครับบริเวณนี้ โอเคเดี๋ยวไปประกอบแบตกันแล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ เอาเรื่องคืองงเอาเรื่องไม่ใช่งงเอาเรื่องอ่ะโอเคได้ครับเดี๋ยวเอาแบตใส่ก่อน ตอนนี้ ผมใส่แบตเตอรี่ไปเรียบร้อยใส่ ตัว Inverter เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา test กันว่า หลังจากติดตั้ง Inverter ที่เป็น Pure Sine Wave แล้วเนี่ยพัดลมจะยังมีเสียงอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมเปิด เครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดไฟ 220 เปิดพัดลม ระบายความร้อน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ไฟ 220 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป test พัดลมกัน ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะไม่มีเสียง เยี่ยมไปเลยนะครับก็คือใช้งานได้ครับ หลังจากที่เปลี่ยนตัว Inverter ที่เป็น Pure Sine Wave แล้วนะจาก Modified Sine Wave แล้วก็ใช้พัดลม ไม่มีเสียงนะครับก็คือถือว่าปลอดภัยกับอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ซูเออร์ ที่เปลี่ยนไปเนาะ ก็เป็น Pure Sine Wave นะครับ ดังนั้นก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าทำ Power Box ใช้ก็อาจจะ หาตัวนี้ติด ไว้ใช้งานเพื่อที่จะ สามารถใช้กับพวกพัดลมที่เป็นมอเตอร์ กับแบตเตอรี่ที่เป็น กล่อง power box ของเรานะครับ มันจะได้ไม่มีเสียงเนาะแล้วก็